วันนี้นี่ครับผมน่าจะต้องเอ่อทำหลายอย่างมาก คุยเซล อ่าไม่มีอะไรจะขายเลยครับลุงวันนี้ มีอะไร มีอะไรต้องทำบ้างเดี๋ยว เอ่อ quest ข้างล่างให้ทำอะไรบ้างเนี่ย มีจับผีเสื้อขุดแร่เออขุดหินนะ ขุดหินหกก้อนแล้วก็ cook two meat โอเค meat เนี่ยผมผมหามาบ้างอ่ะมีนะครับเดี๋ยว เตา ผมไม่มีเตาอ่ะเดี๋ยวผมต้องไป craft เตาก่อนแป๊บนึง เตาจ๋า ต้อง craft นี่ ขาดอะไร stone โอ้พอดีเลย เดี๋ยวผมไปขุดหินเพิ่มนะครับ นู่นนู่นริมทะเลมี ขุดป๊าบป๊าบอืม โอเค ได้มาแล้วอีกสักหน่อยแล้วกันนะ ก้อน โอ้ย อือเรียบร้อย อ่า เก็บสมุนไพร ปึ๊บเรียบร้อยครับ อืมอืม ทำปวกขุดด้วยทำลายเดี๋ยวปวกขึ้นบ้าน <laughs> เรียบร้อยครับได้มาแล้วหนึ่ง quest นะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องไปทำไฟเพิ่ม เอ่อคุณป้าเดี๋ยวค่อยคุยกันเรายังไม่ว่างคุยกันนะตอนนี้ เออเรียบร้อยครับ อ่ะคุยก่อน ป้ามีอะไรให้ผมทำไหมครับวันนี้ อืม let's chat need anything อ่าไฟเหรอ ป้าจะเอา อืมทำไมล่ะทำไมชอบแมงวันวะ ป้าอย่างอื่นได้ไหม ที่ไม่ใช่แมลงวูกแมลงวันเนี่ย เดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อนระหว่างระหว่างรอ จะได้พอดีกันนะครับ เอามุมมุมไหนดี นี้ ก็ ขยับโต๊ะตัวนี้มาไว้ตรงนี้โอเค ก็เอาเนื้อเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ไปจับแมลงวัน แมลงวันของฉันอยู่ไหนเนี่ย ผีเสื้อครับจับผีเสื้ออือหืออุ้ยตัวนี้สวย เออ นู่นเนี่ยบินกันอยู่สองตัวโอ้โหหึงหึงเลยหึงหึงหึง ได้แล้วครับตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวไปขายด้วย เรียบร้อยครบ ต่อไปก็เดี๋ยวไปย่างไปย่างเนื้อเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง นะผมขอมาร์กจุดไว้ก่อนโอเคเวลาเดินจะได้ไม่หลงนะครับ จิงโจ้ แคนการู เนื้อผมสุกยังโอเคแล้วก็มีดเรียบร้อยครับ quest สำเร็จ คุณป้า หาแมลงวันที่คุณป้าต้องการมาให้แล้วนะฮะ เอาไปเลย เอาไปเลย หือป้าไปทำอะไรเนี่ย ไปทำยาปะเนี่ย ว้าว วานเฟสจูน โอเค เดี๋ยวคุยอีกทีนึงนะฮะ ป้ามีอะไรให้ผมทำอีกไหม ถ้าไม่มีผมจะไปแล้วนะ เอ่อ sorry about โอเค ไม่มีแล้วเนาะ ใช่ งั้นผมขอซื้อลายเส้นครับป้า ป้ามีลายเส้นอะไรให้ผมซื้อบ้าง เอ่อ มี ตกปลา ขุด เออ ผมอยากขุดว่ะป้า ผมขอขุดนะ อืม เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเคลียร์พื้นที่สักหน่อย แล้วก็ เอ่อ ตัดไม้ โอเค หมดแล้วล่ะป้า โอ้ย ผมยังซื้อได้อีกหน่อยหนึ่งว่ะ ซื้ออะไรดีนะ เดี๋ยวนะ ผมขอเช็คก่อน เอ่อ ตกปลาแล้วกัน ไหนๆก็พอยเหลือ หรือว่าจะปลูก farming ดีวะ อืม โอเค ตกปลาแล้วกันครับ โอเค เรียบร้อย เหลือ เหลืออยู่ไหม ได้หน่อยไหม ได้อีกหน่อยหนึ่ง เอาอะไรดีอะ เอาเป็น สามร้อยแปดสิบ building license แล้วกัน โอเค ได้สะพานมาแล้ว พอแล้วครับป้า ผมซื้อเท่านี้แหละ ตังค์ผมหมดแล้ว ไปหาคุณลุงดีกว่า ลุง ลุงจอน มีอะไรให้ผม ไม่เอาดีกว่า ถามลุงมีอะไรให้ผมทำบ้าง เอ่อ อะไรเนี่ย อาบาโคเจนเตอร์ มันคืออะไรลุง เอ่อ มันคืออะไรวะ ลุงต้องการอะไรเนี่ย ปลาคู ฮันเตอร์ แล้วผมจะไปหาจากไหนวะ อ๋อ มันคือปลา โอเค ได้เลย งั้นผมขอซื้อคันเบ็ดหนึ่งคันครับคุณลุง ขอบคุณครับ แล้วก็เอาพั่วด้วยครับ จอบ นี่ ผมต้องขุดดินนะคุณลุง อะไรอะ ผมซื้อมาแล้วไง ผมซื้อลายเส้นมาแล้ว แล้วลุง ทำไมลุงไม่ขายผมอะ ลุงอยากจะมีปัญหาเหรอ นะ ลุงจะขายผมไหม อ๋อ หรือว่า อ๋อ ขอโทษครับคุณลุง คือแบบว่ากระเป๋าผมเต็มน่ะ ลุงพอจะ เอ่อ ขาย เดี๋ยวผมจะขายของให้คุณลุง คุณลุงช่วยรับไปหน่อยนะ เอาแมงวันไปนะลุงนะ ผีเสื้อด้วย ไปเลย ผมขอโทษที่หาเรื่องคุณลุงเนี่ย งั้นผมขอซื้อใหม่นะครับ โอเค เท่านั้นแหละลุง แล้วก็สิ่งที่ผมจะซื้อกันต่อไป ตังค์ผมยังเหลืออยู่ ผมจะซื้อนี่ครับ ผมขอซื้อขวานอีกอันนึงลุง เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว เดี๋ยวผมไปตกปลาหาให้นะลุงนะ อันเบ็ดผมอยู่ไหนวะนี่ นี่ แล้วก็ แร่นี่ไปเผาปึ๊บ โอ้ เต็มตัวไปหมดเลย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง นู่นปลาอยู่นู่น ฮึบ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 อืม ลากกลับมา อุ้ย ตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลยครับ อุ้ย เห็นไหม ปลาอะไร ปลาคาร์ฟแน่นอน ตัวนี้ปลาคาร์ฟชัวร์ครับ ผมบอกเลยว่าปลาคาร์ฟแน่นอน นี่ มานี่ จะหนีฉันไปไหน มานี่ เออ เรียบร้อย ได้คาร์ฟมาหนึ่งตัว แต่ว่ายังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะ เอ่อ ฮึบ นี่ก็คาร์ฟอีกปะเนี่ย ปลาอะไรพูดเพราะ ปลาคาร์ฟ อ๋อ แล้วตรงนี้ล่ะ ตัวนี้ใช่ไหม หน้าตาเหมือนปลาดุกเลย ไม่ใช่นะ มีหนวดด้วย โดน โดน ตึ๊ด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  ร้อย อย่างเงี้ยโดน อย่างเงี้ยยังไงก็โดนผม ใช่ไหม River Bass เดี๋ยวนะ ปลาตัวนั้นน่ะ ลุงแกอยากได้เป็นปลาลายจุดเหรอ บีบบีบ หรือว่าตัวนี้วะ ผมว่านั่นแน่เลย เอาละ มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง ผมว่าใช่ ตัวนี้แหละ ใช่แน่นอน กินดิ กิน ทีนึง เอ้ย อืม มานี่ มา มา โดน ยังไงก็โดน อุ้ยแรงมันเยอะ แรงมันเยอะ เรียบร้อย นี่ไง โอเค ได้แล้วครับ คุณลุงครับ ผมมาแล้ว เฮ้ย จ้ะ โอเค ลุงเอาไปเลย ลุงเอาปลาของลุงไปเลยครับ นี่ ใช่ไหม อ่า เป็นไงล่ะ เราจะ โอ้โห ได้หน้ากากมาแล้ว Goggle Eye อ่ะ โอ้โห จะดีไหมลุง มัน มันจะใช้ได้ใช่ไหม อ๋อ เอาซะ เฮ้ย โอเค ลุง ลุงก็รู้จักตลกเหมือนกัน ทำไมลุงไม่มองผมอะ มองผมนี่ลุงมองนี่ มองเห็นไหม โอเคครับ ไปแล้วลุงเจอกัน โอ้ ต่อไปทำอะไรดีล่ะเนี่ย quest ก็เสร็จแล้ว เอ่อ เดี๋ยวรับตรงนี้ก่อนนะ ร้อย โอเค มา ได้เวลาเคลียร์พื้นที่นะครับ อืม ตรงนี้มัน มันเว้าเว้าแหว่งแหว่งเลยนะ เอาเติมให้เต็มก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่ เดี๋ยวตรงนี้ผมปูให้เต็มเลยดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาดินจากตรงอื่นมา ปึ๊บ นี่ทรายแมวแมว เอาดินนะ เอาดิน อือ อบไป ปึ๊บ ปึ๊บ อืม มันหนักเหลือเกิน อุ๊ย อะไรเนี่ย grass seed ไม่ใช้ครับ เราไม่ใช้ grass seed นะ โอ้ เหนื่อยซะเหลือเกิน หิวด้วยด้วย ง่ำซะหน่อยได้ไหม มีดยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยว เอาไป เข้ากองไฟ วันที่สุกมา กิน งำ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 มุดดูแล้วก็ตลกดีว่ะ สายตาไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ สายตาเป็นคนล็อกแรกนะเนี่ย เราอะ อือ โอเคครับ อืม อุ๊ย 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 มีถังด้วย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่มานี่มานี่มานี่ ครับ อืม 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 โอ้ สมาร์ทโฟน อ่า เบลดิ้งอะไร มาอ่านไม่ทันเลย พวก พวก ตึ๊บ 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 ผมว่าตรงนี้มัน มันสูงเกินไปเว้ย มันสูงเกินไป เดี๋ยวเราทบ ทับถมกันนะ อือ เดี๋ยวผมปรับตรงนี้ให้มันเท่ากันก่อนนะครับ ผมมองว่ามัน มันสูงเกินไป มันจะดูไม่ดี หมด ต้นไม้ตรงนี้ผมไม่อยากเอาออกอะผมจะฝังให้มันเป็นรู เป็นรูไปอย่างเงี้ย เป็นร่องไป เต็ม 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 ปึ๊บ โอเค อืม เจอถัง เจอถัง ขุด อุ้ย ได้หูฟัง สวยเลยครับ อ่า กินเนื้อไปแล้วกันนะ เพราะยังไงก็ต้องกินอยู่ดี ปึ๊บ ใส่หูฟังได้ไหม โอ้โห อย่างเท่ ท่านผู้ชม นะครับ อะไรกันเนี่ย อืม จะเต็มแล้ว จะเต็มแล้ว ตรงนี้ ค่อยๆปรับพื้นที่ไปนะครับ อือ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึง เอ้า ผิดรู เออ ตรงนั้นแหละครับ โอเค ผมถม อืม งานหนักนะเนี่ย คนเดียวเนี่ย อนาคตต้องหาคนมาช่วยแล้วล่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นไหม น่าจะได้อยู่นะ ตรงนี้ก็ขยับมาปูตรงนี้ให้เต็ม อือ โอเค ก็ค่อนข้างจะสมมาตรขึ้นแล้ว เมื่อกี้ดูไม่ได้เลย อืม มานี่ โปะตรงนี้ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้เนาะ โอเค ดูเป็นไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยครับ ปึ๊บ โอเค ร้อย แล้วก็กล่องนี้ออกมานี่ เอา เอาไปขายดีกว่า แป๊บ ลุงครับ ผมเอา หมอผีเสื้อมาขายครับลุง เซลกูส เอ่อ มีปลาสองตัว แล้วก็มีผีเสื้อหนึ่งตัวนะครับ ลุงคิดมาได้เท่าไหร่ ห้าพันเลยเหรอ ลุง แค่นี้ห้าพันเลยเหรอ โอเค ขอบคุณครับ นี่ได้แล้ว วันแห่งการปรับพื้นที่นะครับวันนี้ ตรงนี้ผมต้องหาดินมาเพิ่มให้เต็ม เหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> ปรับให้เต็มเลยครับช่วงนี้ ตรงนี้มาก่อน โอเคไหม ดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย ก็อันนี้เดี๋ยวผมเอาออกมาสักหน่อยดีกว่า เพราะว่า เอาไว้ตรงนี้ไม่สวย ไม่สวย ไม่สวย อือ ฮึบ อุ้ย พลังงานจะหมด กินก่อนนะ ตึงตึงตึง โอเค อืม เดี๋ยวทำสองบล็อกนี้ก็พอแล้ว สวยแล้ว หมู่บ้านชาวเร ไม่ใช่สิ หมู่เกาะ หมู่เกาะแสนสุข <laughs> เอาผิดรูเลย อือโอเค นี่แล้วก็เดี๋ยว นี้เราออกให้หมด ครบแล้วครับ เหลืออีกนิดนึง โอ้โห ปึ๊บ มันหนักจริงๆเลย ผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว เดี๋ยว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 ผมทำให้เต็มก่อน อืม อืม เหลืออีกกี่บล็อกเนี่ย เหลือบล็อกหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว เรียบร้อย นี่ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเต็มออกไปเลยดีกว่า อืม มันต้องใช้หลายบล็อกเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า โอ้ ขุดเจอ โชคดี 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 ผม ให้สุด เอาให้ถึงตรงสะพานเลย เอาให้เต็ม ปึ๊บ ก็อีกอันนึง แต่มันต้องตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะ อืม ปึ๊บ โอเค แค่วันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น อี พี แห่งการทำงาน อุ้ย ไปตกน้ำ ไอ้บ้าเอ้ย เกือบโดนปลาตอดตูดซะแล้ว ผมดูหน้าตัวละครผมมันก็ตลกทุกครั้งเลยว่ะ เอาเลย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  เออ ไม่สวย ไม่สวย ไม่สวยแบบนี้ไม่สวย อุ๊ย ตรงนี้เสียดาย ดินมันเป็นดินแบบนี้ครับ ไม้ตกน้ำ อ๋อมันเป็นสีนี้หมดเลย แบบนี้แล้วกัน วาย โอเค ตรงนี้ต้องเติมอีกสักหน่อยหนึ่ง เอ บล็อกหนึ่งครับ อืม แล้วตรงนั้นก็เดี๋ยวมาเติมให้เต็ม ลุง โย่ ลุงหัวเราะอะไรอ่ะ The chat นี่เนี่ย จะฝังลุงซะหน่อย โอเค เดี๋ยวเราพอเท่านั้นก่อนนะครับ สำหรับไอ้ตรงห้องนั้น เราออกไปเก็บสมุนไพรเพิ่ม ล่าสัตว์สักหน่อย ไม่ใช่ล่าสัตว์ดิ ไปจับผีเสื้อ งำ มีนกด้วย ว่าเราไม่จับ ผมรู้แล้ว ผมจะทำอะไรเดี๋ยวนะ ขวานผมได้ซื้อมาปะเนี่ย เอานี่ไง ไม้ตัดไม้ อือ ร้อยครับ กำนัด อืม อืม สับ สับ โอเค ได้มาแล้ว เมล็ดพืช คิดอะไรดีๆออก แล้วผมก็เลยลงมือทำ เดี๋ยวเรากลับกันที่บ้านกันก่อนนะ ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไม้ไปซะด้วย จับผีเสื้อ ง่ำ ว้า ช่องเต็ม อะไรทิ้งได้แล้วเนี่ย ดูกแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง โอ้ นี่มันเกะกะ เอาออกไปก่อน เย้ เรียบร้อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตรงนี้เราทำอะไรเดียว เราทำเป็นสวนไหมตรงนี้ น่าจะ work นะ ถ้าทำเป็นสวนตรงนี้ อืม โอเค รู้ละ เนี่ยมันต้น มันสูง มันสูงเกินไป ต้อง เอาออกนะครับ อืม อืม ต้นนี้สูงมาก ผมมีเนื้ออีกไหม เอามาย่างสักหน่อยเนี่ย เอ๊ กินมาก่อน กินไม่ได้ด้วย อ๋อได้ได้ ตอนเนื้อสุก เรียบร้อย กินเข้าไป ได้มีแรง โอเคครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ขุดออกทั้งหมด ปึ๊บ เรียงไว้ตรงนี้ อืม โอ้ ตรงนี้ขาดอีกสองบล็อก นี่ละกัน อืม ค่อยหาไปเติมตรงนั้น เอ๊ สวย ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนยาวมานี่ ประมาณตรงนี้ เราต้องขุดอันนี้ออกก่อน มา เริ่ม เมล็ด พืช เอ่อ เมล็ดนี้ อ้าว ได้หรอกเหรอ ต้องประมาณนี้สินะ กบไป เอาไม่สวยเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวผมตัดตรงนี้ออกไปเลย ตัดตรงหมด แหมไว้ก่อน โอเค เราจะทำเป็นหนึ่งช่องต่อหนึ่งบล็อก เฮ้ย เดี๋ยว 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 ผิด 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 เออ แล้วถ้าเราปลูกสองต้นได้ไหม เดี๋ยวเราลองก่อนนะ โอเค มันจะดับเบิลได้ไหม อ้าว มันไม่ขึ้นนะครับ ถ้าอันเดียวล่ะ อันเดียวขึ้น โอเค ก็ เมื่อกี้มันสองบล็อก เอ่อ ตรงนี้ โยนลงไป ครบ โอเค แล้วก็ ตรง หนึ่งบล็อก นี่ อืม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกลัวเม็ดขึ้น โอเค ปึ๊บ ก็ใส่อันนี้ลงไป มับ โอเค แล้วก็ อุ้ย ผมเว้นตรงนี้ผิดว่ะ อืม ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็แบบฝั่งละสองสอง แล้วก็เดี๋ยว เอาดินมาลงตรงนี้สักอันนึง เดี๋ยวไปหาดินเพิ่ม นี่ โอเค แล้วก็ตรงนี้อันนึง ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ปิดทั้งหมด ใช้ดินนิดนึง โอเค ปึ๊บ อันนี้ก็ได้วะ นี่ จินตนาการล้วนๆ นี่มันจะต้อง มันจะต้องปิดอันนี้อันหนึ่ง ความสวยก็นั่นแหละ นะครับ ครับ ครับ หญ้าซะหน่อย เอ่อ อันนี้ขุด อือ ก็มาลงแถวๆนี้ อืม อ่า มืดซะแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ลุงแกไปไหนวะเนี่ย โย่ลุง สวัสดีครับ มีงานอะไรให้ผมทำไหม ไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับ เอ่อ โอเค ไม่มีก็คือไม่มี คุณยายไปไหนเนี่ย หนีเที่ยว ยายหนีเที่ยว เดี๋ยวผมต้องเอาดินมาใส่ตรงนี้ให้เต็มดีกว่า ดินตรงนี้ไม่เต็ม ก่อนนอนนะฮะ ก่อนนอน ก่อนจบ อี พี นี้ ใส่ตรงนี้ให้เต็ม อือฮึบ ตื้อดึบ ตรงนี้มันเหมือนจะลำบากนิดนึง การขึ้นลงเดี๋ยวเราต้องทำบันไดขึ้นไป อืมเรียบร้อย ก็เดี๋ยวออก เอาไว้ตรง ไว้ตรงกลาง โอเค ส่วนตรงนี้ นี่ ไว้ตรงนี้ ซอ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ดีเป๊ะ ว้าว ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นไปสักนิดนึงเนี่ยสำหรับ อี พี นี้ คุณยายสวัสดีครับคุณยายจะเข้านอนแล้วเหรอ
มาเดมานิ
เรียกคุณป้าหรือคุณยายดีวะเนี่ย งั้นรับบทดับเบิลแล้วกันฮะ
วะเอวะละบะละบะอะระ ย
ถ้าอยู่ในเต็นท์เรียกป้าถ้าอยู่นอกเต็นท์เรียกยาย
เดมา ยวะเด
เจไป เออผมบริจาคให้สักหน่อยดีกว่า อ๋อเวลามันไม่นี่ โอเค ปล่อยขึ้นมาอีกสักนิดนึง นะฮะ สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ไปบ้างแล้วส่วนหนึ่งนะเป็น อี พี สั้นๆนะ ค่อยๆทำกันไปเนาะค่อยๆสร้าง เดี๋ยวมาติดตามใน อี พี ต่อๆไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหมู่บ้านของเรานะเกาะแสนสุข นะสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะครับ สายตาค่อนข้างจะแบบว่า ล็อกแรกนิดนึงเนี่ย